คำถามหนึ่งนะคะที่อยากจะเรียนกราบเรียนถามนะคะก็คือ คู่ครองเราได้มีบุญได้มาเจอกันจะมีวิธีที่จะครองคู่ดูแลกันอย่างดียังไงสร้างบุญร่วมกันยังไงให้ได้ มีความสุขครองคู่มีความสุขกันได้ยาวนานที่สุดนะคะ
สี่ข้อไงพระเจ้าตรัสไว้แล้ว เห็นไหมพระเจ้าสอนหมดนะ เรื่องทางโลกเรื่องทางธรรม ใครทราบบ้างทราบกันหมดแล้วมั้งเนี่ย นะ ศรัทธา ศีลจาคะปัญญาเข้าใจไหม ศรัทธาต้องเสมอกัน ศีลต้องเสมอกัน จาคะเสมอกันปัญญาเสมอกัน นี่พระศาสดาบอกว่า ถ้าคู่ใดเนี่ยทำสี่ข้อนี้เสมอกัน จะอยู่กันได้ตลอดทั้งภพนี้แล้วก็สัมปรายะ ชาติหน้าเจอกันอีก เนี่ยเป็นอย่างนี้ สี่ข้อเนาะ เป็นเหตุปัจจัยที่สัพพัญญูผู้ที่รู้ทุกเรื่อง บัญญัติเอาไว้ อย่างภพต่อไปเนี่ยถ้าโยมผู้หญิงรักษาศีลดีโยมผู้ชายรักษาศีลไม่ดี โยมผู้ชายไปเกิดเป็นเดรัจฉานโยมไปเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ต่อไม่เจอกันละ ดังนั้นศีลต้องเสมอกัน พอๆกันใช่ไหม เนี่ย นี่เห็นง่ายๆอย่างเงี้ยหรือศรัทธาไม่เสมอกันเนี่ย โยมก็ไปวัดหนึ่งอีกคนก็ไปอีกวัดหนึ่ง คำสอนก็ต่างกันอีก กลับมาบ้านมันนั่งเถียงทะเลาะกันอีกอะไรจริงอะไรถูกอะไรของแท้เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน